สวัสดีครับนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิศรพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมมีพระปิดตานะครับ เป็นพิมพ์ปลดหนี้นะครับ ขนาดไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่นะครับ จนเกินไปนะครับ ขนาดเป็นขนาดกลางๆนะครับ ได้มาแบ่งปันพร้อมเลี่ยม นะครับ แบบนี้เลย 2 องค์นะครับ เห็นไหมเลี่ยมสวยๆเลยพี่ นะครับ น่าจะเป็นกรอบ อิตาลีเขาเรียกกรอบอิตาลีไหมนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ได้มาทั้งแบบนี้เลยนะครับ แต่สวยมากพี่นะครับกรอบสวยมากนะครับ ถ้าไปซื้อใหม่น่าจะประมาณ 300-400 นะครับนี่ ปลดหนี้นะครับ111 ปีหลังยันนะมหาเศรษฐีนะครับ ผมได้มา 2 องค์นะครับ องค์นี้อาจจะเป็นทองกรรมการนะครับหน้าทองนะครับ หลังจะไม่ทองเนาะนะครับ ทองแค่ด้านหน้า นะครับ เห็นไหมสวยๆเลยพี่ พร้อมขึ้นคอได้เลยนะครับ สวยมาก เนี่ยยิ่งเป็นแบบ ปิดตาก็ทองนะครับ ปิดตาก็ทองแล้วก็ตลับก็สีทองอีกนะครับนะ สวยๆเลยนะครับ ประมาณนี้องค์นี้เกสรเป็นเกสรทั้ง2องค์นะครับนะดูจากด้านหลังได้เลยนะครับ เกสรขาวทั้ง2องค์ นะครับ ต่างกันแค่ตรงด้านหน้านะครับ ด้านหน้าองค์นี้แปะทองกรรมการ องค์นี้ไม่ได้แปะทองกรรมการเนาะนะครับอ่ะสำหรับองค์นี้อ่ะเดี๋ยวผมตีกล้องให้พี่ได้รับชมกันนะครับ เป็นรุ่น111 ปีนะครับ ปี41นะ ออกที่วัดประดู่ฉิมพีนะครับ นี่เลยนะครับทอง กรรมการสังกติคมติดชัดนะครับ ประมาณนี้ผมได้มาทั้งแบบนี้เลยนะครับ ผมก็แบ่งไปทั้งแบบนี้เลยนะครับ ได้มาทำคลิปแล้วก็แบ่งไปทั้งแบบนี้เลย นะครับ อันตองหนึ่งนะครับ111 ปี นี่ ประมาณนี้ นะครับสวยๆเลย พร้อมบูชา ขึ้นคอได้เลยนะครับ ประมาณนี้ ทององค์นี้ก็สวยพี่นะครับ สวยเป็นคนละแบบนะครับ เดี๋ยวผมเปิด แบ่งปันนะครับ ให้พี่ๆได้เช่าหากันนะ นี่เห็นไหม ประมาณนี้ นี่ครับ111 ปี ได้มวลสารเดิมนะครับ พระผงเก่าที่แตกหักนะครับผงเท่าอัฐิผงเท่าอังคารธาตุของหลวงปู่โต๊ะนะครับ มาผสมอยู่ในรุ่นนี้ด้วย นะครับน่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับนะ ยังอยู่ที่หลักร้อยเท่านั้นเองสำหรับราคารุ่นนี้นะครับ ไม่ฝังตะกรุดนะครับจะอยู่ที่หลักร้อยเท่านั้น2องค์นะครับ เอาไวๆนะพี่นะสำหรับฝังตะกรุดไม่ใช่ฝังตะกรุดสำหรับกรรมการหน้าทองนะครับ นี่เห็นไหมสวยๆแบบนี้เลยพี่ นะสวยมาก นะครับ ประมาณนี้สำหรับองค์นี้นะครับ น้องแบ่งอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับ จะส่งให้ฟรีพี่ ไม่มีค่าจะส่งนะ รีบติดต่อเข้ามาแล้วกันนะครับ พร้อมกรอบสวยๆแบบนี้ พร้อมขึ้นคอบูชาขึ้นคอได้เลยนะครับ องค์นี้เอา 1,000 บาทนะครับนะรีบติดต่อเข้ามาแล้วกันนะครับ แล้วก็จะมี องค์นี้นะครับ เกสร นะครับสำหรับองค์นี้น้องแบ่งปันอยู่ที่800 บาทเท่านั้นพี่นะครับนะเอา800 บาทเท่านั้นค่ากรอบก็น่าจะประมาณ 400-500 ละนะครับ3 ถึง 500นะครับน่าจะอยู่เรทประมาณนี้นะครับกรอบแบบนี้นะ ลองดูแล้วกัน 1,000 กับองค์นี้800 บาทนะครับพี่ๆท่านใดสนใจเช่าหาบูชานะครับรีบทักรีบโทรรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะสำหรับพี่ๆท่านใดมีพระเครื่องนะครับหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อคูณหลวงพ่อเกษมหลวงปู่แหวนน้องยินดีรับเช่านะครับลองส่งรูปมาดูได้นะครับนะ นี่เลย นะครับพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาแล้วกันนะครับนะสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ